สวัสดีค่ะ เชิญรับชมคลิปสัมมนาออนไลน์ เรื่องพิธีการศุลกากรสินค้าขาเข้าในคลิปที่ สาม ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายได้เลยค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับมาถ้าเสร็จเรียบร้อยท่านก็มาเสียภาษีอากรเสียภาษีอากรมีทั้งระบบ e-payment นะหรือทำแคชเชียร์เช็คไปจ่าย นะหรือทำแบบอะไร อะไรของกรมศุลกากรล่าสุดก็เป็นพวก อ่า bill pay อ่า ไม่ใช่ e-payment ละเป็นไออะไร pay ไอพวก bill pay ต่างๆนะครับของกรมศุลกากรก็สามารถชำระได้ชำระเซเว่นก็ยังได้เลยนะอยู่ที่ท่านใช้นะครับนะในการที่จะส่งข้อมูลต่างๆนะชำระภาษีได้ทั่วราชอาณาจักรใช่ไหมของเข้าท่าเรือแหลมฉบังจ่ายภาษีสุวรรณภูมิได้ไหมได้ใช่ไหม ของเข้าท่าเรือกรุงเทพไปเสียภาษีที่แหลมฉบังได้ไหมได้ไม่มีปัญหานั้นท่านไม่จำเป็นต้องวิ่ง นะของเข้าท่าเรือแหลมฉบังโอ้เช็คไม่ทันจะปล่อยของวันนี้ นะจะต้องเอาเช็คไปเสียภาษีที่แหลมฉบังไหมไม่จำเป็นครับเสียสุวรรณภูมิได้ก็สามารถลิงก์ข้อมูลไปตรวจปล่อยที่ ไอ้แหลมฉบังได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งนะเรื่องเช็คนะกรมศุลกากรมีชำระได้ทุกที่นะครับ เมื่อท่านได้เสร็จเรียบร้อย status นะครับถ้าส่งเสร็จได้ที่ไปขนเสร็จท่านจะได้ status ออกมาเป็น green line กับ red line ใช่ไหม ไหน green line red line ท่านได้ได้ตอนไหนตอนเมื่อท่านชำระภาษีอากรแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นขนท่านเป็นขนยกเว้นภาษีอากรคือไม่เสียทั้งอากรขาเข้าไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ต้องเสีย แวต เลยไม่มีภาษีอื่นเกี่ยวข้องเลย status ท่านจะเป็น ศูนย์สองศูนย์เก้าโดยอัตโนมัติ นะเขาเรียกว่า ชำระภาษีโดยการยกเว้นอากรใช่ไหม นะยกเว้นก่อนถ้าเป็นสองเก้าเลยนั้นนั้นขาเข้าต้องระวังดีๆนะครับว่าถ้าสินค้าไปขนท่านที่เป็นไปขนพวก re-export ไปขนสุทธิน้ำกลับอะไรต่างนะหรือไปขน บี ไอ ด้วยคำยกเว้นภาษีอากรหรือพวกผ่านสถาบันไฟฟ้ายกเว้นภาษีอากรพวกนี้ท่านต้องดูตรวจให้ดีๆนะครับเพราะมันจะเป็นสองเก้าแล้วยกเลิกไปขนลำบากนะต้องไปถอย status เด็กเสียเวลา นั้นประธานอยากรู้ status ต้องชำระภาษีก่อนชำระภาษีท่านจะได้เป็น green line หรือ red line ถ้า green line ก็ศูนย์สามศูนย์เก้ารอรับของได้เลยถ้าเป็น red line ก็ศูนย์สามศูนย์หนึ่งใช่ไหมรอพบเจ้าที่ตรวจสอบก็ท่านก็เอาไปขนสินค้าที่รับภาษีก่อนแล้วไปตรวจสอบณที่ท่านำเข้า นะท่านำเข้า นะครับ ก็ไปให้เจ้าที่เปิดตรวจดูว่าสินค้าท่านเป็นอะไรถูกต้องไหมถ้าถูกต้องก็ปล่อยให้ท่าน นะถ้าผิดก็จับท่าน นะครับเข้าคดี นั้นเวลาเจ้าศุลกากรเนี่ยนะครับในตรวจ นะจะทำหน้าที่ในการตรวจหรือกล่าวหาท่านเหมือนตำรวจอะนะครับเหมือนตำรวจอะนะจับท่านว่าท่านผิดอย่างงู้นอย่างนี้กล่าวหาแล้วนี่พวกได้ตรวจเหมือนกันนะตรวจเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแต่ว่าจะพิจารณาท่านผิดไม่ผิด ได้ตรวจไหมไม่ใช่แค่เขียนจำนวน นะเขียนบันทึกข้อความเขียนการพบกระทำความผิดอะไรบ้างต้องส่งไปที่ไหนส่งไปที่นิติกร นะนิติกรเป็นคนพิจารณาท่านว่าท่านผิดเกณฑ์ไหนเกณฑ์ไหนเกณฑ์ไหนจะปรับไม่ปรับประมาณการปรับต่างๆผิดเรื่องอะไรบ้างคนที่พิจารณาท่านคือ ฝ่ายนิติกรนะและตรวจเป็นคนกล่าวหานี่เป็นต้นนะครับไปได้เห็นภาพง่ายๆถ้าท่านตรวจสอบเรียบร้อยไม่มีข้อผิดอะไรก็ผ่านเข้าเอ็กซเรย์ถ้าเอ็กซเรย์มองไม่ชัดก็จะรื้อของท่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ปล่อยท่านไปนะครับเมื่อท่านปล่อยออกจากท่าเสร็จท่านก็ได้ศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับและสุดท้ายที่จะจบก็คือศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับ ถ้าเป็นทางรถยนต์อ่ะทำเหมือนกันเป๊ะนะครับ ทำเหมือนกันทุกประการเลยนะครับเพียงแค่มีแค่สบหนึ่งเข้ามาเอง นะครับสบหนึ่งก็คือใบที่ เหมือนใบทัก receipt อะนะครับ บี แอล ทางบกอะนะครับเขาเรียกว่า เป็น ทำเป็นคล้ายๆเป็น land นะ land waybill นะครับคล้ายๆ land waybill นั่นแหละนะครับท่านต้องมาแจ้งนะครับว่ามาทางทางบกทางอะไรต่างต้องแจ้งศุลกากรก่อนนะครับว่าจะมีของเข้ามาทางทางเรือนะทางตัวแทนท่านก็จะไปทำพิธีการให้นะครับในการยื่นเข้ามาในระบบ paperless นะครับเราจะได้สบหนึ่งเข้ามาแล้วก็ทำพิธีการเหมือนเดิมนะครับแค่นั้นเองแต่มาทางรถยนต์นะครับ นี่ status ที่พูดไปเห็นไหม ที่ท่านเห็นภาพง่ายๆศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งไม่พร้อมชำระภาษีศูนย์หนึ่งเก้านะพร้อมชำระภาษีแต่รอการตัดบัญชีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะศูนย์สองเก้าคือ ยกเว้นภาษีแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นผลยกเว้นก็คือชำระภาษีก่อนโดยการยกเว้นอย่างนี้เป็นต้น ศูนย์สามศูนย์หนึ่งก็ ในไลน์พบเจ้าที่ศูนย์สามเก้าก็ส่งมอบพร้อมรับของออกจากเขตท่าเสร็จก็ได้ศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับนั้นเมื่อผลท่านจะจบที่ศูนย์สี่ศูนย์เก้าของนั้นออกจาก port แล้วนะครับ นี่มาดูเรื่องหัวใจสำคัญสำคัญในการทำ paperless นะครับ สำคัญในการทำ paperless เนี่ยมันจะมีเรื่องของราคา นะเรื่องของพิกัดเรื่องสิทธิประโยชน์ นะหรือพวกสิทธิพิเศษทางภาษีอากร นะครับนะราคาก็มาตรา สิบสามถึงยี่สิบสี่ พิกัดก็เป็นเรื่องของพรกพิกัดศุลกากรสองห้าสามศูนย์นะครับตอนนี้เราใช้ปี สองพันสิบเจ็ด นะบ้านเรา เอ เอช ที เอ็น เนี่ยใช้แปดหลักอาเซียนเราแต่ทั่วโลกใช้หกหลักเหมือนกันนะครับหกหลักเหมือนกัน นะครับนั้นพิกัดทั่วโลกจะเหมือนกัน เหมือนกันในที่หมายความว่า ใช้ อะไรลักษณะของสินค้าเหมือนกันการตีความอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับใช้พิกัดเหมือนกันนะมีหกหลักเหมือนกันในการตีความ นะครับใช้หลักเกณฑ์ที่หนึ่ง หกข้อเหมือนกันในการตีความแต่ การตีความนั้นอาจสินค้าเหมือนกันรีโมท นะเมืองไทยอาจจะตีความเป็น แปดห้าสี่สามนะต่างประเทศอาจจะเป็นเก้าศูนย์สามสองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอยู่ที่ adjustment เอามาใช้อะไร นะพวกเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยนะก็จะตีความแตกต่างกันใช่ไหม แต่ ถ้าเกิดในในถ้าตีความเหมือนกันแล้วพิกัดจะต้องเหมือนกันอย่างเงี้ยดีกว่านะพูดง่ายๆนะเป็นเป็นสากลเหมือนหมดแต่ที่พิกัดไม่เหมือนกันนั่นมันอยู่ที่การตีความหรือ adjustment หรือเรื่องของข้อมูลที่ท่านให้เขาไปไม่เหมือนกันนะครับการตีความเลยแตกต่างกันออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับในเรื่องของพิกัดสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรท่านมาดูว่าท่านได้มาตรายี่สิบเก้าไหมได้ เรื่องของ เอฟ ที เอ ไหมได้เรื่องของ เขต free zone เกี่ยวกับการเสรี บี โอ ไอ ต่างๆอะไรมาเกี่ยวข้องท่านไหมท่านก็ต้องมาดูนะครับว่าสิทธิประโยชน์ทำกับท่านก็ดูประกาศกระทรวงการคลังด้วย นั้นหัวใจหลักการทำการศุลกากรท่านต้องดูเรื่องพรบการศุลกากรสองห้าหกศูนย์นะครับดูเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูอะไรไปดูประกาศกระทรวงการคลังประกาศกระทรวงการคลังจะพูดถึงเรื่องของอัตราภาษีอากร ทุกชนิดนะครับต้องดูประกาศกระทรวงการคลัง นะประกาศกรมศุลกากรเป็นแนวปฏิบัตินะครับว่าให้ผู้ประกอบการรู้ว่าต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างไรนะถ้าท่านรู้แล้วปฏิบัติไม่ถูกต้องหรือทำไมในประกาศไม่มีทำไมกรมศุลกากรต้องการเอกสารอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นเพิ่มเติมอาจจะอยู่ใน ระเบียบปฏิบัติของเจ้าที่ศุลกากรหรือเรื่องประมวลของศุลกากรหรือคำสั่งศุลกากรก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการ ภายในของเจ้าที่ศุลกากรเขานะครับท่านก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับในการที่จะรู้ ว่าศุลกากรต้องการเอกสารแบบไหนในการที่จะ support ในการ ชี้แจงในการนำเข้าให้มันชัดเจนขึ้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดูเรื่องของ การปฏิบัติการศุลกากรใช่ไหม ก็จะมีพวกนี้นะครับเอกสารต่างๆนะครับชื่ออินวอยชื่อใบขนสินค้าประมาณสิบสี่ประเภทพวกนี้นะครับคงไม่มีเวลาอธิบายท่านเยอะนะครับท่านลองเอาไปดูเอานะครับว่าแต่ท่านถามพวกนี้เป็น checklist มาท่านลองไปตรวจดูนะครับถ้าท่านตรวจสอบด้วยพวกนี้สิบข้อครบถ้วนถูกต้องนะชื่อที่อยู่บริษัทตรงไปขน บี แอล Invoice ไหมก็ตรงกันไม่ต้องกลัวผิดชื่อสินค้าเครื่องหมายหีบห่อตรงกันไหมแปะชื่อกันไหมชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษแปลสอดคล้องกันไหม นะที่บอกตอนต้นอ่ะบางคนบอกว่า knife บางคนบอกมีดแต่ทางช่างไอ้ไอ้มีดกลึงก็เรียก knife เหมือนกันใช่ไหมแต่คนละพิกัดกันอย่างเงี้ยเป็นต้น die เงี้ยแม่พิมพ์อย่างเงี้ยแม่พิมพ์แบบไหนแม่พิมพ์แบบหล่อแบบฉีดแบบอัดปั๊มกระแทกก็คนละพิกัดกันแต่แปลแป้พิมพ์เหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นท่านก็ต้องเลือกดูนะครับว่าเป็นแบบไหนบางทีส่วนประกอบรถอย่างเงี้ยใช่ไหม ประกอบกับรถก็ใช้เป็นส่วนประกอบกับรถแต่บางอย่างก็อยู่ในรถเหมือนกันแต่มันใช้กับเครื่องใช่ไหมแต่เครื่องก็ต้องไปอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์ใช่ไหมส่วนประกอบเครื่องยนต์ไปอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องแยกดูว่าตัวไหนมันสำคัญอย่างไรอันนั้นต้องดูรายละเอียดนะครับต้องมีสเปค นะครับมีคำแปลภาษาไทยมี การใช้สอยการไปใช้งานต่อเนื่องอย่างไรบ้างต่างๆพวกนี้ก็อยู่แต่ละประเภทของสินค้า ที่เกี่ยวข้องนะครับนี่ก็บอกเตือนไว้นิดนึงว่าก่อนที่จะนำเข้ามาท่านต้องเช็คให้รอบคอบนะครับที่จะมี สิ่งต่างๆที่มาเกี่ยวข้องท่านก็จะเป็นเรื่องของใบอนุญาตนะครับนะใบอนุญาตต่างๆนี่ก็เป็นของต้องห้ามนะพวกเครื่องเล่นเกมเครื่องยนต์เครื่องยนต์อุปกรณ์เก่าใช้แล้วจักรยนต์เก่าใช้แล้วไม้ซุงเป็นอะไรต่างๆพวกนี้พวกสาร ซี เอฟ ซี ต่างๆยางยนต์เก่าใช้แล้วนี่ก็ห้ามนะครับก็ต้องดูว่าเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยท่านก็จะไปขออนุญาตที่มาเกี่ยวข้องนี่ห้าม นะพวกปลาป่น นะที่โปรตีนตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กากถั่วเหลืองพวกนี้ยังมีอยู่นะครับ บางทีนึกว่ายกเลิกไปแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้กันถ้ามีสิ่งนี้ท่านต้องดูว่าค่าธรรมเนียมพิเศษมีไหม ถ้ามีท่านก็ต้องเสียเพิ่มนะหรือบางคนไปเจอ anti dumping ใช่ไหมหรือไปเจอ safeguard อย่างเงี้ยนำเข้าเหล็กมาไม่รู้ก็ซื้อเหล็กมาอยากมาใช้เองในประเทศมันแพงอ่ะ นะอยากจะเอาเหล็กมาใช้ในบริษัทมาทำหลังคาอะไรต่างๆเป็นเหล็กปล้องเป็นเหล็กกล่องเหล็กต่างๆพวกนี้มี อะไรเขาเรียกมี เอ ดี คุมอยู่เราไม่รู้เราต้องเสียภาษีปกติใช่ไหมพอเจอ เอ ดี ขึ้นมาโอ้โหหงายท้องเลยใช่ไหมเพราะไม่ศึกษาให้ครบถ้วนอย่างเงี้ยท่านต้องดูนะครับว่ามีอะไรมาเกี่ยวข้องไหมเหมือนค่าธรรมเนียมพิเศษเนี่ยเราแทบจะลืมมันไปแล้ว นะครับว่ามีหรือไม่มีใช่ไหมหรือ เอ ดี ท่านก็ไม่รู้ว่ามันต้องมีไหมนั้นสินค้าส่วนใหญ่ไม่ใช่มีเหล็กอย่างเดียวนะครับที่เป็น เอ ดี มีหลายประเภทกรดซิตริกก็จะมี เอ ดี เลยนะนั้นท่านต้องไปดูที่กรมการค้าต่างประเทศมีประกาศอะไรบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับภาษีทุ่มตลาดนะภาษี safeguard อย่างเงี้ยเป็นต้นนะทุ่มตลาดก็คือว่าขายต่ำกว่าทุนนะ อ่าคนขายดันคนคนขายดันขายต่ำสู้ราคานะปั่นราคาให้มันต่ำลง อ่าคนผู้ประกอบการในประเทศเดือดร้อนก็ไปแจ้ง กับที่ของกรมการค้าอย่างนี้เป็นต้นนะกรมการค้าก็จะออก เอ็น ที บี ประกันไว้นะครับเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศหรือบางครั้งต้องออกเป็นภาษี safeguard อีกนะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะบางทีคุณบอกเอาเข้ามาลักษณะของภาษีแล้วบางคนเจอทั้ง เอ ดี เจอทั้ง safeguard เลยก็มีนะครับก็ต้องไปนั่งดูนะครับ ที่กรมการค้าต่างประเทศจะมีเขียนไว้นะครับแต่ละสินค้าสินค้ามีหลายประเภทนะครับไม่ใช่เฉพาะมีแต่เหล็กอย่างเดียว นะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอเรื่องเหล็กกันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสินค้าต้องขออนุญาตตาม ดับเบิลยู ที โอ ต่างๆใช่ไหมสินค้าพวกข้าวโพดกาแฟกาแฟต่างๆพวกนี้นะครับสินค้าต้องห้ามสินค้าต้องขออนุญาต นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าเราไปศึกษาเอานะครับไปดูที่กรมการค้าต่างประเทศจะเขียนไว้หมดนะของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีนะครับที่เกี่ยวข้องท่านบางประเทศสินค้ามาเห็นบอกภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สินค้าภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ เงี้ยใช่ไหมเอามะพร้าวเข้ามาเอากาแฟเข้ามา ใช่ไหมครับเอากระเทียมหอมเข้ามาเห็นภาษีไม่ไม่กี่ตังค์ใช้ เอฟ ที เอ ก็เป็นศูนย์แต่สินค้าพวกนี้ภายใต้ของข้อตกลง เอฟ ที โอ เอ้ย ดับเบิลยู ที โอ มาท่านจะต้องเสียภาษีในโควต้านอกโควต้า อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ ท่านต้องดูนะผมเลยมาสรุปง่ายๆว่าให้ท่านบริหารความเสี่ยง นะครับดูง่ายๆนะครับว่าหน่วยงานราชการก่อนที่นำเข้าส่งออกเนี่ยนะครับหรือนำเข้ามาท่านก็ดูก่อนว่าคิดง่ายๆอะไรเป็นอาหารสัมผัสกับร่างกายเรามีอะไรบ้างมีกำลังอาหารและยาเห็นไหม อ่าหรือถ้าเป็นพวกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนก็คือมาจากต้องมัน อ่าต้องการคุณภาพก็เป็นเรื่องของสมออย่างเงี้ยมาตรฐานอุตสาหกรรม อ่าพวกสัตว์น้ำสัตว์บกก็เป็นอาหารเหมือนกันใช่ไหม อ่าถ้าเป็นซากพืชซากสัตว์นะสัตว์ทุกชนิดมันแช่แข็งมาคือตายแล้วตายแล้วคิดง่ายปศุสัตว์ควบคุมอีก อะไรก็ได้ที่เป็นสัตว์ใช่ไหมถ้าตายแล้วถือว่าเป็นซากพืชซากสัตว์ปศุสัตว์ควบคุมอีกใช่ไหมถ้าสัตว์น้ำสัตว์อะไรต่างๆประมงคุมนะก็ต้องดูอะไรเป็นสัตว์น้ำบ้างนะที่อยู่ประมงควบคุมอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วเป็นพืชผลทางเกษตรเรากินก็กรมวิชาการเกษตรอีกใช่ไหมบางคนนี่เอามาเกษตรมีทั้งเกษตรมีทั้งอย.นะมีทั้งประมงปศุสัตว์เลยขออนุญาตเพียบเลยเออเป็นสินค้า <coughs> อะไรสินค้าภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ ของกรมการค้าต่างประเทศอีกเห็นไหม บางทีสินค้าหนึ่งชนิดขอสามหน่วยงานเลยก็มี เห็นไหมครับ กระเทียม ลูกหนึ่ง กระเทียมห่อหนึ่งเอาเข้ามากระเทียมเป็นอาหารไหมเป็นขออย.ใช่ไหม กระเทียมเป็นอะไร พืชเกษตรนะกรมวิชาการเกษตรกรมป้องกันโรคศัตรูพืชกรมวิชาการเกษตรอีกเห็นไหมกระเทียมดันเป็นสินค้าภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ อีกไปขอกรมการค้าต่างประเทศอีกเห็นไหมอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ต้องมานั่งดูว่านั้นอย่าประมาทนะครับว่าจะนำแล้วเข้ามาเช็คดีๆเช็คกับโบรกเกอร์ท่านก่อนหรือท่านก็ต้องไปตรวจสอบตัวท่านก่อนนั้นโบรกเกอร์ไม่ใช่รู้ทุกเรื่องนะครับนั้นท่านต้องรู้ตัวท่านเองว่ามีอะไรบ้างแต่ปรึกษาหารือกันได้นะครับ นะเป็นเครื่องจักรนะกรมขนส่งทางบกควบคุมไหมนะมีสิ่งแวดล้อมมาเกี่ยวข้องไหมนะหรือกระทรวงพาณิชย์มาเกี่ยวข้องไหมจะเป็นรถยนต์เก่าใช้แล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นนะจะเป็นพวกอุปกรณ์สื่อสารกรมสิ่งโทรเลขนะกสวชมีไหมคลื่นความถี่เท่าไรอะไรเงี้ยเป็นต้นนะเอาไม้มาไม้แปรรูปไม้ตัดไม้ซุงนะก็ดูที่กรมป่าไม้ นะก็มองภาพง่ายๆอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าก็นึกพวกนี้ก่อนนี่หลักๆเลยนะครับ นะเครื่องใช้ไฟฟ้ากสมอเก่าเอาเข้าได้ไหมเก่ากี่ปีเข้าได้ไม่ได้สินค้าไปไหนควบคุมบ้างนะต้องไปนั่งดูมันหรือพวกสินแร่เอาพวกแร่มาก็ดูกรมทรัพย์ธรณีใช่ไหมหรือเอาพวกพุทธรูปอยากมาทำบุญทำทานเอาของ อะไรพระรูปแกะที่พม่าเข้ามาอยากทำบุญถวายพระก็ เขาไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่เป็นของอะไรบ้างก็ต้องแจ้งกรมศิลปากรมาตรวจสอบก่อน นะครับว่าเป็นรูปเก่าไหมลักลอบมาหรือเปล่าใช่ไหมไอ้พวกนี้ขออนุญาตก่อนล่วงหน้าไม่ได้เลยต้องมาตรวจของก่อน นะกรมศิลปากรมาดูของนะเจ้าของปุ๊บเจอปุ๊บไม่ขออนุญาตให้เลยยึดเลย ถ้าเป็นของเก่าจริงๆนะครับถ้าเป็นลักลอบมาแต่ถ้าเป็นของเลียนแบบอะไรกันมานั่งตรวจสอบกันอย่างนี้เป็นต้นนะหรือของเก่าใช้แล้ว นะเป็นพวกกรมโรงงานอุตสาหกรรมเคมีอย่างเงี้ย <coughs> นะมาเคมีภัณฑ์ก็เป็นพวกกรมโรงงานอุตสาหกรรมวัตถุอันตรายต่างๆก็ต้องมาดูนะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้าเข้ามาแล้วนะมีค่าปรับไหม มีนะครับ <coughs> ค่าปรับผมแต่ว่าหน่วยงานต่างๆปรับท่านไหมบางทีหน่วยงานต่างๆไม่ปรับท่านนะครับบางหน่วยงานไม่ปรับนะครับแต่บางหน่วยงานก็ปรับท่านต้องดูด้วยนะครับว่าเกี่ยวข้องไหมแต่กรมศุลกากรปรับท่านแน่นะครับกรมศุลกากรบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านเอาไม่ขออนุญาตก่อนการนำเข้าเนี่ยกรมศุลกากรปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แต่ไม่เกิน สองหมื่น บาท ต่อหนึ่งใบขนต่อหนึ่งใบอนุญาต ในแต่ละฉบับอย่างนี้เป็นต้นนั้นบางทีบางคนนะครับมีนะครับบางคนว่าเอาของมาหมื่นเดียว มาไปเจอโบรกเกอร์ไม่รู้เรื่องของหมื่นบอกพี่ของนี้มีใบอนุญาตนะครับเอามาเสร็จต้องถูกปรับ สองหมื่น บาทนะครับราคาของ ห้าพัน หมื่นหนึ่งท่านเอาของมา ไม่เอาแต่มาทิ้งดีกว่าปรับมากกว่าราคาของอีกถูกไหมครับนะแต่จริงๆเขาปรับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาของนะถ้าของ ห้าพัน ถ้าปรับเท่าไหร่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าของ ห้าพัน ก็ปรับ ห้าร้อยใช่ไหมแต่ปรับห้าร้อยไหมไม่ใช่ปรับขั้นต่ำพันหนึ่งใช่ไหมถ้าของหมื่นหนึ่งก็ปรับพันหนึ่งอยู่แล้วนี่เป็นต้นนะปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แต่ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะนั้นของหมื่นบาทไปโบรกเกอร์บอกปรับ สองหมื่น ถ้าถึงของแน่จริงมาปรับแค่พันเดียวนั่นเองนะท่านต้องมาดูว่าแต่ปรับแล้วไม่ใช่ว่า ท่านจะได้ของนะครับมันจะบอกอ่ะนั้นก็ปรับไปสิปรับเสร็จแล้วก็เอาของมาได้ไหมไม่ใช่ ปรับหมายความว่าท่านต้องมีใบอนุญาตด้วยนะครับ มีใบอนุญาตแล้วก็ต้องปรับด้วยนะถ้าออกหลัง ถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะใบอนุญาตไม่มาล่ะไม่ปรับนะครับยึดนะครับ นะลืมครับไปท่านส่งออกส่งกลับออกไปเงี้ยแล้วแต่ข้อกฎหมายแต่ละบานไม่เหมือนกันนะครับให้ท่านดูคร่าวๆนะครับนะให้ท่านได้เตรียมความพร้อมก่อนเมื่อทำสารตะเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านต้องเก็บเอกสาร นะครับตาม มาตราหกสิบสามตามประกาศที่ สามสิบหกทับหกสิบเอ็ด นะเอกสารก็ว่าด้วยเอกสารทั้ง document หรือข้อมูลต่างๆระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆท่านต้องเก็บหมดนะครับนั้นท่านสามารถไปขอโบรกเกอร์ท่านได้นะโบรกเกอร์ไหนที่ใช้อะไร เขาเรียกว่าใช้ใช้ service counter ให้ท่านเนี่ยไม่มีข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนนะถ้าเป็นโบรกเกอร์ที่เป็น เอ โอ ต่างก็จะมีข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้ท่านนะพิมพ์ได้ทุกเดือนส่งให้ท่านอยู่แล้วนะครับท่านต้องการท่านต้องเก็บไว้นะครับ นะพวกนี้จะเก็บให้ท่านประมาณห้าปีนะครับนะสามารถเก็บทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับ นะไปเสร็จแล้วท่านก็เก็บเจ็ดปีแหละเพราะก่อนเลิกกิจการต้องเก็บอีกสองปีเป็นเจ็ดปีใช่ไหมกรมศุลกากรก็มาตรวจสอบท่านย้อนหลังได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ท่านต้องเก็บนะครับเก็บที่ไหนเก็บที่สถานประกอบการท่านในสถานประกอบการที่ไหนล่ะก็ที่ท่านจดทะเบียน paperless นั่นแหละเก็บที่นั่นท่านบอกอ้าวฉัน paperless อยู่ที่ ที่กรุงเทพแต่ฉันไปเก็บไว้ที่โรงงานที่ระยองได้ไหมเก็บได้เหมือนกันครับ นะแต่ท่านต้อง ไปแจ้งอธิบดีกรมศุลกากรทำหนังสือไปนะครับว่าขอเก็บนอกสถานที่แนบแผนที่ไปนะครับยื่นไว้นะครับว่าขอเก็บนอกสถานที่ประกอบการก็ได้ไม่มีความผิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ให้ท่านเห็นภาพคร่าวๆนะครับให้เห็นว่าการนำเข้าเป็นยังไงได้บ้างนะครับถ้าท่านสอบถามก็สอบถามมานะครับถ้ามาอาจไม่สอบถามในนี้อีเมลมีแล้วในตอนต้นนะครับที่มีเอกสารก็อีเมลมานะครับยินดีตอบความรู้ให้ท่านนะครับให้ความรู้ท่านได้นะครับ ว่างก็เขียนมาได้นะครับมีข้อสงสัยอะไรติดปัญหาอะไรก็ยินดีนะครับตามอีเมลดังกล่าวนะครับ ครับก็สมควรแก่เวลานะครับในสิบนาทีตอนนี้ก็เหลือห้านาทีแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามมานะครับยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าร่วมการสัมมนาในหลักสูตรอื่น ๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ v serve academy dot com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆ ได้ที่ v serve logistics dot com หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในเครือ V-SERVE สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ